โอ้ดวงใจมีรัก
อย่างเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล
ไกลแสนไกล
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอเอกสารที่จะส่งมาวันนี้คืออันนี้ใช่ไหมนี่สวัสดีครับก็เดี๋ยววันนี้จะคุยเรื่องของการตกลงการจดอสังหาริมทรัพย์แถวแถวหัวลำโพง
สบายดีไหมครับคุณอนันต์ ครับ ครับ
นะครับก็มีรถไฟกระบวนหัวลำโพง
ครับ
ไปเยาวราชนะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะสามลำเลยแล้วกันนะครับ
อ่า ลำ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 เดี๋ยวผมพิมพ์คีย์เอกสารรอนะ
เดี๋ยว เปิดเสียงแป๊บนึง
อ๋อ ดังหน่อยนะครับ อันนี้อันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเลยฮะ
ใช่ รุ่นใหม่ล่าสุดครับตัวนี้ เอ เจ็ด Mark ครับครับสวัสดีครับหัวหน้าครับครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณชนาทิพย์นะครับ
อ๋อ
ไอ้ธุรกิจของไอ้รถไฟหัวลำโพงเนี่ยฮะ คือเราสรุปแล้วเนี่ยเราซื้อสามรางเลยนะฮะ
เพิ่มอีกราง
อีกเพิ่มเพิ่มอีกรางหนึ่งนี่มูลค่าเท่าไหร่ฮะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า
สองร้อยเจ็ดสิบห้า
โอเคครับตอนนี้ก็ให้เขาได้ได้พิมพ์ไปก่อนครับครับครับผมโอเคครับระหว่างนี้ก็น่าจะให้คุณชนาทิพย์ช่วยทำเอกสารนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะส่งไปให้
เดี๋ยว ต้องส่งอะไรนะฮะ
ไปรษณีย์
ส่งไปรษณีย์ไทย
เดี๋ยว พี่พี่ครับครับ
แถวแถวนี้มีตู้ไปรษณีย์ไหมฮะ
ตู้จดหมาย
ตู้ไปรษณีย์ข้างหลัง
เป็นตู้จดหมายเลยใช่ไหมฮะตู้แบบว่าอ่า
ตู้สีแดงๆ
พอดีข้าน้อยข้าน้อยจะหาหย่อนไปรษณีย์พอดีจะพิมพ์
เอกสารส่งส่งตู้
พิมพ์ส่งให้ให้เจ้านายอะไรเงี้ยครับไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงพอจะทราบไหมว่าตู้ไปรษณีย์ที่เป็นตู้แดงๆตู้ตู้
ใช่ที่เขาหยอดใส่ตู้
ยุคสมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วเหรอครับ
หายากฮะ
หายากเนาะ
ยุค
ต้องขอบพระคุณมากนะครับอ่าไม่มีเลยครับคุณอนันต์
ก็เดี๋ยวลองเดินไป
อย่างนี้ผมต้องขอบขอบขอบพระคุณมากนะครับครับ
ข้างหน้าดูก่อนโอเคครับครับขอบคุณครับ มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับสมัยนี้หายหายากครับ
หายากนะครับอย่า
ม้ามือนี่ไอ้ที่วิ่งตามถนนเนี่ยหายไปหมดเลย
เอา ที่ไว้ดูดนะครับ
<laughs> มีเหลืออยู่ โทษครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลครับครับหัวหน้าครับเอ่อต้องส่งไปรษณีย์วันนี้อะครับครับ อ๋อคุณลุงหัวลำโพงไปทางไหนนะ หัวลำโพงไป สามสี่นะครับถ้าไปหัวลำโพง โอโอกาส เอ่อโอกาสอะไรนะฮะหัวหน้า ฮัลโหลครับสัญญาณสัญญาณไม่ค่อยดีลุงสัญญาณไม่ค่อยดีเลยรุ่นนี้หาสัญญาณไม่ค่อยได้เลยฮัลโหลครับได้ยินไหมฮะฮัลโหลฮะไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยครับเนี่ยคือสัญญาณมันน้อยมากครับหัวหน้าเดี๋ยวรีบส่งไปให้ที่ไปรษณีย์ไปรษณีย์ไทยลุงไอ้ตู้ไปรษณีย์ไทยนี่ไปทางไหนแล้วลุงไปรษณีย์อะไรเงี้ยลุงกดกดตัวตัวโดเด็กโดเด็กนะฮะโดเด็กเนี่ยโดเด็กตรงนี้ฮะ อ่าอ่าคืนนิดนึงครับผมขอบคุณครับหัวหน้าครับ
ตอนในช่วง แล้วดูทีวีจอยักษ์พร้อมกันในตอน
ได้ นี่ดีมากลุงสมัยนี้มันต้อง <laughs> นะ
นะครับในการ
ผมผมชอบรุ่นนี้มากเลย
ให้กำลังใจส่งแรงเชียร์
ครับ
ท่านสามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท
slash นะครับเอ่อ the นะครับ
the
the
the ตรงไหน the เนี่ย
Southern แล้วก็ไม
ครับคุณลุงเดี๋ยวผมรีบส่งอีกครั้ง
Southern M I C E ไม
เดี๋ยว
นะครับถ้าท่านเข้าไปที่
ฮัลโหล สัญญาณไม่ค่อยดีเลยช่วงนี้ สัญญาณไม่ดีเลย ฮัลโหล เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบส่งไปให้ครับหัวหน้าครับพอดีว่าผมเอ่อเครื่องเครื่องพิมพ์มันไม่ติดเลยฮะเครื่องพิมพ์มันไม่ติดนะฮะเดี๋ยวไปส่งให้นะครับสวัสดีครับ
เอ่อคุณผู้หญิงครับขออนุญาตนี้ได้ไหมครับ ขอบคุณครับพอดีกำลังจะเขียนจดหมายบอกรักแฟนนะครับถึง มายุรี เนื่องจาก วันนี้ข้าพเจ้านายชนาทิพย์อ่อนเจริญโรจน์ เอ่อคุณผู้หญิงครับอันนี้นี่เขาเรียกว่าที่ไหน
เซ็นทรัลลาดพร้าว
อะไรนะครับ
เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
เซ็นทรัลคืออะไรนะครับคุณผู้หญิง
เออ จะบอกยังไงดีแต่ว่าห้างสรรพสินค้า
เป็นเป็นภาษาศัพท์ฝรั่งเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อคือแถวนี้มีตู้จดหมายไหมครับตู้ไปรษณีย์สีแดงพอดีกับผมไม่เห็นเลยอะครับคุณผู้หญิง
เออตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วนะคะ
ไม่มีแล้วเหรอครับ อันนี้คืออะไรล่ะครับเป็นเป็นเหมือน
เป็นโทรศัพท์มือถือค่ะ
ที่เป็นแบบยกเครื่อง
ใช่ค่ะแต่ว่าแบบส่งข้อความได้
อ๋อคุณผู้หญิงชื่ออะไรนะครับ
ชื่อชื่อมิ้นค่ะ
อ๋อชื่อน่ารักนะครับเนี่ยชื่อคุณผู้หญิงออกทางฝรั่งนะครับเนี่ยมิ้นท์เหมือนแบบดอกไม้ใช่ไหมครับ
โอ ละนอ
คุณมิ้นจะมีมุกสักมุกไหมครับที่แบบว่าจะจีบแฟนอะไรเงี้ยฮะพอดีอยากจะส่งไปให้ให้แฟนอาจจะแบบว่าความรัก ก็เหมือนกับหน้าเธอถ้าเธอใจละเมอก็เดินมาที่บ้านเราอะไรเงี้ยครับ พอมีสักสักมุกไหมคุณเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองพิมพ์ก่อนก็ได้
คิดไม่ออกเลยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่เคยจีบผู้ชาย
ไม่เคยจีบใช่ไหมครับ <laughs> สมัยนี้ไม่มีเกวียนหรือว่าไม่มีม้าที่แบบ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อต้องขอบคุณมากนะครับคุณผู้หญิงไม่มีมุกหน่อยเนาะ
ไม่มีค่ะคิดไม่ออก
คิดไม่ออกครับในวันนี้ ข้าพเจ้า นายชนาทิพย์ ขอสัญญาว่าจะรัก คุณมิ้นคุณมิ้น ตลอด จนกว่า ชีวิต จะหาไม่ จบ บริบูรณ์
ไม่ได้เขียนถึงแฟนหรอกค่ะ
อ๋ออ๋อใช่ครับเขียนถึงแฟนเขียนถึงแฟนแต่ลองลองเฉยๆลองเฉยๆต้องขอบคุณมากนะครับคุณคุณหญิงมิ้นพอดีถ่ายรายการช่องละเมอ ขอบคุณนะครับ หยอกเล่นนะหยอกเล่นนะมิ้นมิ้นฝากฝาก ไอ จี ได้ไหมเล่น ไอ จี ไหม
เออเล่น
ฝากฝาก ไอ จี กับคนดูให้หน่อย
ไอ จี C L O U D I E M I N T แล้วก็ P ตัว
อ่าชื่อมิ้นเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับช่องละเมอนะหยอกเล่นนะ
ฮัลโหลฮัลโหล เอ้สัญญาณไม่ค่อยมีเลยช่วงนี้ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลเอ้สัญญาณไม่ค่อยมีช่วงนี้
เป็นเทวดาแล้วยังต้องมาเดินดิน
เฮ้ยมันยังยุ่งมากมาส่งกันไม่ได้ทันแน่เลย
อ่าคุณ
อ่าฮัลโหลฮัลโหลครับ ไอฉบับยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดครับผม
ยี่สิบเอ็ด
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม
ฉบับยี่สิบเอ็ดนะครับ ฉบับยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดอ๋อ
ปีสองตีตีปีสองพันสองพันสี่
สองพันสี่
สองพันสี่ครับเนื่องโอกาส
เนื่องโอกาส
คุณลุงขับสามล้อลงข้างทาง
โคลง
พิมพ์ครับ นะครับแล้วก็นะฮะต้องรีบไปส่งด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะคุณเอกครับ
ได้ได้ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวผมพิมพ์ก่อนได้ไหมตรงนี้
ครับครับเอาได้ฮะ ครับฮัลโหล ฮัลโหลครับไอ้ได้ยินเสียงสัญญาณผมไหมครับฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ไอ้ตรงเนี้ยตรงนี้มันสัญญาณน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพิมพ์
แบตแบตหมดแล้ว
อ๋อเจ้าเจ้านายว่าไง
แบตหมดแล้ว แบตหมดด้วยสัญญาณมันหายวะโหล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  ไอ้ผมว่าคุณเอก ผมว่าต้องไปแถวที่มันสูงๆหน่อยอยากไปข้างในดีกว่าฮัลโหลครับฮัลโหล
อ๋อโอเค
ไม่ได้ยินเลยครับ ตกหลุมรักเขาครับ
ตกหลุมรักเหรอครับ
เออ
วิวกำลังสวยเลย บอกรักสาวใช่ไหมครับอืม
บอกรักสาวใช่
Mmm, meat.
ชอบเขาไหมครับ
ชอบเขามาก
ถ้าเขาได้ยินก็คงจะดีใจนะครับเนี่ย
ก็พิมพ์ว่า
อ่ะ น้อย โบย
หาหาที่รัก
เจ้านกน้อยโบยบินหาที่รัก
หา คิดถึงมาก
คิดถึงมาก เสื้อลาย
น้อง
คิดถึงมากเสื้อลายสก๊อตน้องผมสั้น
ใช่ใช่เป็นกรครับ
น้องผมสั้น
อยากบอกรัก กล้า
แต่ไม่กล้า
ให้นกน้อย
ให้นกน้อย ช่วยส่งจดหมายนี้ไปให้เขาที
ใช่
ไปให้เขาที
โอ้ดวงใจมีรัก
โอ้ดวงใจมีรัก
อย่างเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล
ไกลแสนไกล
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน
หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนถิ่น
ใจฉัน ลอย ถึงแดนดินถิ่นใดก็ตาม
ไหม
เธอรู้ตัวไหม
เสร็จแล้วครับใช่เออ
อ่ะจดหมายส่ง
ขออ่านนิดนึงครับโอ้ดวงใจมีรักน้องเสื้อลายน้องสก๊อตผมสั้นบ๊อบ สีน้ำตาลโอ้หวานใจถึงพี่รักดวงนี้ดวงฤทัยรักมากมายรักนะจ๊ะรักคนดีโอเค
อ่าได้ไหมครับ
ได้ครับ
อย่าลืมไปส่งไปรษณีย์บอกรักเขานะครับ
ใช่ครับ ใช่
ยินดีด้วยนะครับคุณอนันต์
ถึงเวลาที่ผมจะมีเนื้อคู่แล้วครับใช่ครับเดี๋ยวผมโทรไปบอกแม่ก่อนฮะว่าเจอเนื้อคู่แล้วอะไรฮะ
อ่า อ๋อ โอ้ ลิงโทนใหม่ครับ
ครับมัน สัญญาณสัญญาณสัญญาณค่อนข้างดีนิด
สัญญาณดีๆนะครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับครับคุณแม่ผมจะบอกคุณแม่ว่าผมเจอนกคู่แล้วครับคุณแม่ ครับรักเขามากมายครับผมชอบ ครับแม่ฮัลโหลฮัลโหลแม่ครับแม่ครับได้ยินไหมตังหมด
อ้าว
ตังหมด
พอตังค์หมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษโทษครับเอ่อรบกวนอันมีติดตังค์สักบาทหนึ่งไหมฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวว่าจะโทรไปบอกแม่ว่าเจอนกคู่แล้วอะครับ
เออ โอ้ยให้จริงด้วย อยากเล่นอยากเล่น
เรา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 เล่นนะพอดีว่าแต่งแบบเป็นย้อนยุคอะไรเงี้ยขอไอจีได้ไหมฮะขอไอจีขอว่าไอจีได้ไหม
ขอจีทั้งสองคนเลย
Underscore สามตัวแล้วก็ C C Y D
ขาวชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อ อ๋อเค้ก
ใช่ไอ้น้องน้องอีกคนนึงครับ
H A N W A H F ค่ะ
บายบายกล้องให้หน่อย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนั้นนั่นนี่นะครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะครับอ๋อฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
subscribe ด้วยเจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
คือ bye bye นี่ bye bye ด้วย
อ่าบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
bye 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 bye
อ่าจุ๊บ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 
ครับ จุ๊บจุ๊บนะครับ
อ่ามันมันมันนะฮะ
เพลงมัน ผมชอบฮะ
นะฮะ
เราส่งจดหมายให้ให้เขาได้เลยปะล่ะ
ได้เลยนะ
ถ้าเป็นจริงๆข้องของตังวัน
นะครับทำอะไรนะครับ
อะไรโทรศัพท์ฮะ
ไม่ไม่ไม่มีการโฆษณาแจกใบปลิวโบรชัวร์นะครับ
อ๋อไม่มีครับ
ไม่มี ไม่มีโบชัวร์ฮะเขียนจดหมายหาแฟนบอกรักเขาอยู่
ห้ามมาทำในสวนนะครับนะไปเชิญข้างนอกนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ผมว่าไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์ดีกว่า
ไปรษณีย์แต่บอกเขาเขาไหม
อืม บอกบอกก็ได้
บอก
บอกรักเขา
เออบอก
ได้ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่เป็น
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เราให้ลูกพี่ไปก่อน
อ่าอ่า